สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์ ทาโร่ออราเคิลช่องนี้จะเป็นการดูดวงนับแบบ สากลนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมสอง มกราคมนั่นเองนะคะเพื่อนๆที่นี้ดาวพระเกตุย้ายนะคะ พระเกตุย้ายยกเข้าสู่นิภพเรือนสิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าพระเกตุนะคะ คุณจะถูกเสริมกำลังในเรื่องใดนั่นเองนะคะ เมื่อพระเกตุย้ายยกเข้าสู่ในภพเรือนสิงห์ซึ่งเป็นภพเรือนมานะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ฟังแบบโอ้โหเข้าภพเรือนมานะไม่ฟังต่อดีกว่าอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ดูก่อนนะคะ หัวข้อก็คือคุณจะถูกเสริมกำลังในเรื่องใดนั่นเอง มาดูกันพลังงานใดก็ตามแต่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมารับชมรับฟังนะคะ ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆ รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป อันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ แต่เรารู้ก่อนเราจะได้รวยก่อนรู้ก่อนปลอดภัยก่อนนะคะ ตั้งรับเราจะได้ตั้งรับได้แล้วเราจะได้รู้ว่าคุณจะถูกเสริมในเรื่องของอะไรที่ไม่ดีจะบังเกิดขึ้นหรือว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เรื่องราวดีๆเดี๋ยวจะดียิ่งขึ้นไปมาดูกันนะคะ วันนี้จะมาละเอียดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบสากลนะคะนับแบบสากล แต่ถ้าเป็นช่องนางฟ้าที่พยากรณ์ช่องนั้นจะเป็นแบบดูแบบไทย ถ้าเพื่อนๆดูทั้งสองแบบก็สามารถไป รับชม วันให้ตรงตาม ตามราศีนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วลงเอามาผนวกกันดูนะคะมาดูกันนะคะด้วยไพ่สำรับแรกเป็นไพ่ทาโร่ทิปเอามาให้ทั้งหมดสี่สำรับ มีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลไพ่ธรรมะด้วยนะคะ มาดูกันทุกเรื่องราวละเอียดละเอียดหน่อยไพ่ใบนี้หงายออกมาสองใบตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะโอ้โห Nine of Cups นะคะ พลังงานนี้นั่งสบายๆทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีๆ แล้วนี่คือ Ace of Eight of Swords คือใช่เลยพลังงานนี้แหละนะคะ บอกเลยว่าพลังงานนี้ดีมากเลย จุดแห่งความสำเร็จการเริ่มต้นของคุณมาแล้วนั่งสบายๆสิ่งใดที่คุณเคยทุกข์ร้อนเห็นไหมคะบอกแล้วพลังงานนี้นะคะใครที่ฟังหัวข้อแล้วแบบโอ้ไม่เอาไม่ฟังดีกว่าอันนี้อาจจะแบบนะนี่แหละนะคะพลังงานนี้นะคะสำหรับเก้าถ้วยคือพลังงานแห่งความสมหวังได้อะไรมาอย่างง่ายดายหรือว่าสิ่งที่คุณคิดเอาไว้มันจะกลายเป็นจริงนั่งรอสบายๆก็สำเร็จไปตามนั้นส่วนหนึ่งดาบยัง confirm ว่าใช่เลยตามนั้นแหละนะคะนะคะสำหรับพลังงานของหนึ่งดาบคือความสำเร็จจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรืออาจจะมีโอกาสอันดีๆที่จะเข้ามาให้กับชีวิตของคุณได้ประสบความสำเร็จนี่แหละงดงามนะคะบอกเลยว่าสองไพ่ใบนี้ดีมากพลังงานของทั้งสองดีมากเลยทับตำตัวตนของคุณเองในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานไพ่ดีมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวที่ดึงให้หมดก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียว จะได้ไวขึ้นค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ มาดูกันภพเรือนที่สองนะคะโอ้ The Chariot นะคะ ราชรถจะมาเกยคุณแล้ว แล้วคุณจะไปดังที่ราชรถจะมาเกยคุณหรือไม่ ภพเรือน ภพเรือนที่สองเป็นภพเรือนกดุมภะนะคะ The Chariot คือเป็นพลังงานที่ เปี่ยมไปด้วยพละกำลังนะคะ คุณอยากจะเรียกได้ว่าความมุ่งมั่น ความแน่วแน่ ความขยันทุ่มเทในตัวตนของคุณเองอะนะคะ ออกพละกำลังออกแรงทุกอย่างผ่านพ้นทุกอย่างได้ เรื่องของผลประโยชน์สำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะเพื่อนๆ ออกแรงเยอะกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ว่าคุณประสบความสำเร็จพิชิตชัย เรื่องของผลประโยชน์ของคุณทุกด้านรอบด้านเลยนะคะ ภพเรือนที่สาม Justice คุณจะได้รับความเป็นธรรมกับการที่คุณอยู่กับเพื่อนพ้อง หรือว่าการเข้าสังคมของคุณช่วงเวลานี้ ป่าข้างบ้านก่อนหน้านี้งอแงงอแงตอนนี้ก็จะได้รับความเป็นธรรม <laughs> คือคุณเองนะนะคะภพเรือนสหชาภพเรือนที่สามคือเกี่ยวเนื่องกับเพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างหรือเกี่ยวกับการเข้าสังคมของคุณเวลานี้ คุณจะได้รับความเป็นธรรมแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ใครถูกทำร้าย ใครถูกกลั่นแกล้ง ใครถูกกล่าวหาอะไรต่ออะไรคุณจะถูกเนี่ยนะคะ ได้รับความเป็นธรรมในจุดนี้นะคะ The Moon นะคะ สภาวะแห่งความหวังนะคะ สำหรับ The Moon คือเป็น จริงๆแล้วบางคนอาจจะหมายถึงว่า ความวิตกกังวลเกี่ยวสภาวะอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยแต่เกี่ยวเนื่องกับ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น คุณอาจจะกังวล อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ร่วมด้วยก็ได้นะคะสำหรับ The Moon เป็นทัพภพเรือนพันธุเกี่ยวเนื่องกับญาติพี่น้องบ้านช่องเรือนชานอาคารสถานที่เหมือนว่าบ้านมีปัญหาให้ต้องซ่อมต้องพัง คุณก็อาจจะบางทีคุณอาจจะกังวลจริงๆคุณซ่อมได้ ผ่านพ้นทุกเรื่องไปได้ด้วยดีด้วยพละกำลังทุกอย่างจะเริ่มต้นดีแล้วไม่ต้องวิตกกังวลนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้รับความเป็นธรรมถ้าใครที่ฟ้องร้องเรื่องของ มรดกเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลในช่วงเวลานี้ว่าโอ้นี่จะชนะไหมจะอะไรไหมแต่คุณจะได้รับความเป็นธรรมคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้นะคะ เรื่องของผลประโยชน์ Hermit จงนิ่งสงบและเยือกเย็นเข้าไว้นะคะสำหรับ Hermit คือความ รักสันโดษอะไรแบบนั้นนะคะ สันโดษโดดเดี่ยวคิดวิเคราะห์นะคะทำอะไรก็มักจะปลีกวิเวกออกมากับการเริ่มต้นของคุณเหมือนกับการที่คุณใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจอะไรที่เคยพลาดพลั้งไปเคยที่โดนกระทำอะไรต่างๆนานา แต่คุณเรียนรู้กับการที่จะปลีกวิเวกออกมาเพื่อจะคิดวิเคราะห์กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นหมุนอยู่รอบตัวของคุณเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แล้วก็สุขุมและรอบคอบมากขึ้น แสงแห่งปัญญาจะนำทางคุณไปก็ต่อเมื่อ แสงปัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณทำสมาธิคุณนิ่งสงบเยือกเย็นจะเกิดแสงแห่งปัญญา อ่าเรียกได้ว่าไม่ใส่อารมณ์ ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะเพื่อนๆทำนองเนี้ยนะคะ พลังงานแห่งการนำทางโดยแสงแห่งปัญญาของตน คุณจะเป็นปราชญ์ทางด้านเริ่มต้น เริ่มต้นสุขุมรอบคอบ แล้วทุกอย่างจะผ่านฉลุยไปอย่างง่ายดายนะคะเพื่อนๆพบเรือนปุตตะ ปุตตะคือการเริ่มต้นไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานหรือบริวารก็ตามแต่หากมีปัญหา คุณจะปลีกวิเวกออกมาสันโดษ แล้วก็คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองทุกอย่างโดยไม่ใช่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เมื่อเรามีสมาธิจะเกิดปัญญา และปัญญาเนี่ยคือ ตะเกียงนี่แหละนะคะ ก็คือปัญญาของคุณเองนั่นแหละ จะนำทางทำให้คุณหลุดพ้นกับทุกเรื่องราวไปได้ กับการเริ่มต้นในครั้งนี้ ใครบางคนบอกโอ้ตกงานก็ตกเงินก็ไม่มีใช้จะทำอย่างไรดี นี่แหละการเริ่มต้นของคุณก็คือต้องนิ่งสงบเยือกเย็น ทำอย่างไรพระเกศถึงจะหนุนคุณขึ้นคุณก็ต้องดึงกำลังใจกลับมาแล้วก็สู้นะคะเพื่อนๆรับรองนะคะ แสงแห่งปัญญาของคุณจะถูกหนุนแน่นอนนะคะ โอ้นะคะ Hierophant คุณจะเหนื่อยใจเพราะเรื่องอะไร คุณจะวิตกกังวลก็เพราะว่าคุณเองเป็นคนเก่งฉลาด และใครก็หวังพึ่งคุณนั่นเองนะคะ อ่า The Hierophant นะคะ The Hierophant คือเป็นคนที่มีความรู้นะยังหมายถึงเกี่ยวเนื่องกับการเป็น พ่องานนะคะ คนจัดงานเป็นหัวหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่ใครๆก็หวังแต่จะพึ่งคุณเป็นที่พึ่งพาของบุคคลอื่น แต่ว่าการที่คุณเองเก่งฉลาดมีความสามารถแบบนี้แหละ คุณเองก็เลยเหนื่อยนะคะ ในตำแหน่งของเนี่ยความเหนื่อยใจอะไรแบบนั้นนะคะ เหนื่อยใจเพราะว่าความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณเอง เป็นคนคนสังคม แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ดี และจะได้รับความเป็นธรรมด้วยนะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้น คุณเองอาจจะเป็นที่พึ่งพาแก่บุคคลในครอบครัว คุณเองก็อาจจะเหนื่อยเมื่อยล้า และวิตกกังวลมีเกี่ยวเนื่องกับสภาวะอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเนื่องร่วมด้วยก็ได้ เพราะว่าใครก็รอพึ่งแต่คุณมันก็เลยเหนื่อยเกินไปอะนะคะ Six of Pentacles หกเหรียญคือการมีน้ำใจ การแบ่งปันนะคะ การช่วยเหลือการให้นะคะ การถูกได้รับ เรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ แต่ทีนี้ทับทับภพเรือนปัตตนิความรักสำหรับ ปัตตนิของคุณก็คือกรกฎนั่นเองนะหกเหรียญขึ้นมานะคะหกเหรียญเล็งกับ เก้าถ้วยทุกอย่างนะสำหรับหกเหรียญนี่คือการแบ่งปัน การมีน้ำใจการแบ่งปัน หรืออาจจะเป็นการแบ่งปันที่ ไม่เท่าเทียมก็ได้เพราะว่ามี justice ขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามแต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับการเงินซึ่งไม่ได้ การเงินการงานหรืออะไรก็ตามแต่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลย ซึ่งหมายถึงว่าคุณเป็นคนโสดไม่ได้มีใครเลย อะไรแบบเนี้ยมันยังหมายถึงตัวตนของคุณเอง อาจจะได้รับความเป็นธรรมได้รับส่วนแบ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เพราะว่า justice ขึ้นมาเนี่ยกับการสังคมกับการเข้าสังคมของคุณคุณจะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ จะได้รับความรักจากคนเหล่านั้นนะคะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งที่พระเกศจะช่วยเหลือคุณอีกนะคะ ในตำแหน่งของการเงินนะคะ ช่วยเสริมพละกำลังให้กับคุณ และนี่คือตำแหน่งของภพเรือนมรณะเป็นห้าถ้วยขึ้นมา แต่ ถ้าไพ่พลังงานไม่ดี ถ้าภพเรือนไม่ดี พระเกศจะหนุนคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องลุกขึ้นสู้ ต้องสู้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะเห็นความเพียรพยายามของคุณในการสู้อ่ะ และเขาก็จะให้ ให้คุณนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หมายถึงว่าไพ่ใบนี้คือการเสียใจหกถ้วยเนี่ยเอ้ยขอโทษทีค่ะสี่ ห้าถ้วยนะมันมันล้มไปเห็นไหมคะล้มไปสามถ้วยเหลืออีกสองถ้วย ซึ่งยังหมายความว่าคุณเองยังมีความหวัง มันไม่ได้หมดหวังไปสมดทุกเรื่อง ดังนั้น ดึงพลังใจกลับคืนมาก่อนนะคะสำหรับ สำหรับห้าถ้วย การสูญเสีย การเศร้าใจ การรู้สึกผิดหวังกับในบางสิ่งรู้สึก ความหวังพังทลาย แต่จริงๆแล้วเห็นไหมตัวตนของคุณเองน่ะสำเร็จทุกอย่างและจะผ่านพ้น ทุกอย่างไปได้ดีต้องใช้พละกำลังขึ้นมาอีกหน่อยนึง สู้ขึ้นอีกฮึดใจนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพระเกศเห็นความภาคเพียรของคุณแล้วจะเสริมกำลังใจของคุณ จะเสริมพละกำลังให้กับคุณเรื่องใดบ้าง เรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องของสุขภาพของคุณนั่นเองนะคะ อย่าวิตกกังวลจนเกินไปนะคะ จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองนำ เชื่อมั่นในแสงแห่งปัญญาของคุณว่าคุณจะนำพาตัวเองกับการเริ่มต้นในครั้งนี้ แล้วรอดพ้นกับทุกวิกฤตทุกสถานการณ์ไปได้ จริงๆคุณเป็นคนเก่งฉลาด แต่ว่าบางทีแล้วการเป็นคนฉลาดเกินไปก็ทำให้คุณเหนื่อยถูกใช้หรือว่า อ่าเป็นคนของสังคมมากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ จะป่วยไข้ไม่สบาย ทีนี้ Page of Swords นะคะ หนุ่มน้อยถือดาบนะคะ Page of Swords คือพลังงานแห่งการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณในตัวตน การตัดสินใจ การเชื่อมั่นในตัวเอง จงอดทนเอาไว้กับการทำยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งคือภพเรือนสุภาพของคุณเนี่ย แม้ว่าเจอกับปัญหา แม้ว่าเจอกับอุปสรรคอะไร ทุกอย่าง เห็นไหมคะ Justice ขึ้นมาแล้ว คุณจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของ สุภะคือความเจริญรุ่งเรืองของคุณได้ความเป็นธรรมแน่นอน ขอให้คุณภาคเพียรลุกขึ้นสู้มา อย่ามัวแต่น้อยใจ เดี๋ยวพระเกศจะยันลงนะคะ แต่ถ้าคุณดึงกำลังใจขึ้นมาจะต้องสู้ เมื่อนั้นแหละพระเกศดึงคุณขึ้นทันใดนะคะ Four of Cups นะคะ สี่ถ้วยเกิดความเบื่อหน่ายกับงานหลักที่คุณทำอยู่แล้วมีความกังวล มีสภาวะของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเนื่องพัวพันอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายอย่างมาก เบื่อนักก็พักก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าบางสิ่งแล้วถ้ามันไปต่อแล้วมันรู้สึกโอเคไม่เห็นเม็ดเงินเลย มันมันอย่างไรก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปแบบไหน แต่ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความมีสตินะคะ มีสติเกิดปัญญาแสงนำทางจะเกิดขึ้น และแสงในมือของคุณเนี่ยถ้วยนี้แหละนะคะ จะนำทาง คือเรียกได้ว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างนะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะคะ มี มีบาทอยู่ มีข้าวกิน มีทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ เพียงแต่เกิดความเบื่อหน่ายกับหน้าที่การงานหลักที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ เกิดความเบื่อหน่ายก็ดี ให้เติมพละกำลังหรือว่า เติมโปรโมชั่นให้กับชีวิตตัวเองบ้าง จัดโต๊ะใหม่ จัดมุมใหม่ หรือว่าไปเที่ยวรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วกลับมาลุยต่อก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับสีเทพคือการเบื่อหน่าย บางทีจะเบื่อแบบเอาอีกแล้วตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานแบบเดิมๆรูปแบบเดิมๆในสิ่งที่คุณเป็นไป แล้วมีความวิตกกังวลด้วยมันจะเป็นไปอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้จะอยู่ได้ไหมจะเป็นไปอย่างไรวิตกกังวลไปก่อนแล้ว ต้องดึงกำลังใจมาก่อนมาก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วจะดีเอง Seven of Pentacles นะคะเจ็ดเหรียญขึ้นมา แต่มาในทัพภพเรือนลาภะโชคลาภดูเหมือนว่างานหลักนะคุณวิตกกังวลและเบื่อหน่ายเหลือเกิน แต่โชคลาภมีนะคะ โชคลาภมีตามไปในในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเองนี่แหละใครชอบเสี่ยงโชคก็ลองดูแล้วกัน แต่อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าเจ็ดเหรียญเนี่ยมันหมายมาจากว่า สิ่งที่คุณลงทุนลงแรง สิ่งที่คุณหว่านพืชเพื่อหวังผลอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่คุณหว่านพืชเมล็ดพันธุ์ใด ๆ เอาไว้ พร้อมแล้วที่จะปลูกพร้อมแล้วที่คุณปลูกเอาไว้นะทำเอาไว้ล่วงหน้านี้นะนะคะสำหรับเจ็ดเหรียญคือผลตอบแทนนะคะ การลงทุนรางวัลตอบแทน ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับในช่วงเวลานี้แหละ สิ่งที่คุณทำเอาไว้อะนะคะลาภลาภผลโชคลาภลอยที่มาจากการอาชีพเสริมอะนะคะเขาจะเรียกได้ว่าอาชีพเสริมดีกว่าอาชีพหลักแล้วกันนะ จะผลิดอกออกผลทำให้คุณได้ได้เงินเข้ามาใช้ในก้อนในก้อนนี้ อันนี้ไม่ดี อันนี้ดีก็ยังดี แต่ถ้าเกิดใครทำนะทำงานหน้าเดียวอ่ะ คุณก็จะต้องทำอะไรเพิ่มเติม สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆ The Lover มาตำแหน่งของภพเรือนวินาศนะคะภพเรือนสุดท้ายแล้วลิงกับ Hermit นะคะ บางทีอาจยังหมายถึงว่า คุณเองอาจจะเป็นที่พึ่งพา คนรักคู่ครองของคุณอาจจะหวังพึ่งพาคุณร่วมด้วยก็ได้ และหวังพึ่งพาเรื่องของการเงินของคุณร่วมด้วยนะคะ นาทีนี้เพราะว่า Six of Pentacles เนี่ยนะคะหกเหรียญเกี่ยวเนื่องกับตัวตนของเขา อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการถ้าเกิดใครที่มีคู่หรือคนที่มีครอบครัวแล้วมีคนดูใจอะไรแบบนี้นะคะ คนรักคู่ครองอาจจะหวังพึ่งคุณร่วมด้วย หรือคุณเองนี่แหละอาจจะหวังพึ่งความรักกับคนรักก็ได้ แต่การถูกการถูกแบ่งปันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะถ้าใครที่ยังไม่ชัดเจนใครที่ดูใจหลายคนอาจจะหมายถึงอาจจะมีการแบบแบ่งแบ่งหัวใจให้ไม่เท่ากัน แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ในกรณีที่ว่ายังคุณอาจจะไม่ยังยังไม่เลือกไม่ได้ว่าคุณจะรักใคร แต่คุณก็ดูใจไว้ก่อนอ่ะคนนี้ก็อย่างนี้คนนี้ก็อย่างนั้นก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้แต่หนึ่งในนั้นนะคะ คุณให้ใจคนกับคนหนึ่งไปมากแล้ว มากกว่าอีกคนหนึ่งแน่นอนสภาวะเนี้ยนะคะ และบางคนอาจจะแบบลำบากใจทุกข์ใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์ร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาขยายไพ่กัน แต่ที่แน่ๆคือพระเกตหนุนคุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ หนุนเรื่องเกือบทุกเรื่องเลยนะคะ เท่าที่ดูแล้วนะคะ เด่นเด่นเรื่องของการเงินที่ที่ดึงขึ้นมาดีอยู่แล้วแล้วดีขึ้นไปอะนะคะ เด่นเรื่องของการเงินแล้วคุณจะผ่านทุกอย่างทุกอย่างก้าวทุกเรื่องราวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน ความรักหรือแม้กระทั่งสุขภาพทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีนะคะพระเกศก็จะหนุนเรื่องของความรัก แล้วความเจริญรุ่งเรืองของคุณรอบด้านเลยมาดูกันต่อนะคะ จริงๆแล้วเสริมแทบจะทุกด้านแต่ที่ดีที่ดีอยู่แล้วแล้วเสริมอีกคือโชคลาภลอยนั่นเองนะคะสำเร็จได้มาอย่างง่ายดาย คุณจะมีทาสีนะคะ งานในบ้านบริวารเพศหญิงมาทำงานให้กับคุณ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีนั่นหมายถึงตัวตนของคุณเอง หรืออาจจะได้คนรักที่มาช่วยงานบ้านก็ได้นะคะ บวชใจพระเกศจะหนุนนำคุณแล้วด้วยการที่คุณเป็นผู้บำเพ็ญเพียรบารมี สงบเรียบร้อย พิธีทางศาสนาร่มเย็นเป็นสุขนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ การดำรงตนอยู่ในทางคันลองคองธรรม การดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนี่แหละ จะทำให้พระเกศยิ่งหนุนคุณขึ้นนะคะ หนทางแห่งความสงบ ใครที่มีปัญหาเรื่องของมรดก เรื่องของบ้าน ใครวิตกกังวลในจุดนี้เห็นไหมคะ ที่บอกแล้วว่าบางคนอาจวิตกกังวล แต่ว่าคุณจะผ่านทุกอย่าง คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ทรัพย์สินมรดกเสถียรภาพเป็นปึกเป็นแผ่นลงตัวนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องมรดก ไม่ว่าจะเป็นมรดกกับคนในครอบครัว หรือมรดกกับคนรัก หรืออะไรก็ตามแต่นะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ปุตตะการเริ่มต้นใหม่ ปุตตะของคุณอันนี้นะคะ พบเรื่องนี้ปุตตะเป็น Hermit คือเชื่อมั่นในแสงนำทางของตัวเองด้วยแต่ด้วยปัญญาของคุณนั่นแหละนะคะ และปุตตะก็ขึ้นมา บางคนอาจมีเกณฑ์การสว่างเรื่องของความรัก แล้วก็จะได้บุตรด้วยนะ ได้อภิชาตบุตรมาเลยนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ ลูกหลานเด็กการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆ เรื่องที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้น บางคนยังหมายถึงเกี่ยวกับงานใหม่ที่คุณกำลังจะทำ เชื่อมั่นว่าคุณทำอาชีพเสริมได้ และจะพาคุณรวยด้วยนะคะ อัตตะการเป็นตัวตนของตัวเองบุญทำกรรมแต่งในสิ่งที่คุณทำติดตัวมานั่นแหละ ของเก่าผุดโผล่ก็ลุกล้ำก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้พระเกศหนุนนำของเก่าคุณผุดโผล่ขึ้น ยิ่งคุณปฏิบัติต่อยอดก็จะไปในในแบบอนาคตก็จะยิ่งดีขึ้น อนาคตชาติของคุณก็ยิ่งดีขึ้น เรียกได้ว่าอดีตชาติของคุณเป็นแบบไหนมาส่งผลในตอนนี้ในช่วงเวลานี้แล้ว แล้วก็แล้วคุณปฏิบัติต่ออีกก็นู่นไปจนถึงอนาคตชาตินู่นอีกนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้านิพพานไปก่อนโดยที่หลุดพ้นจากวัฏสงสารไปเลยอะนะคะเพื่อนๆที่บอกเลยว่าพลังงานนี้ดีมากนะคะ ของเก่าผุดโผล่เนี่ยนะคะ บารมีเดิมเก่ามาหนุนนำทำให้คุณหลุดพ้นจากภาวะทุกเรื่องแล้วพระเกศก็เสริมคุณขึ้นไปอีกอะโอ้โหพลังงานดีมาก คุณอาจจะเจอคนที่เป็นพ่อไม้หรือคุณเองอาจจะเป็นพ่อไม้ก็ได้ หรือพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกก็ได้นะคะ พ่อผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย การดูแลการปกป้อง คุณอาจจะได้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้คนรักผู้ชายเนี่ยจะมาเพื่อปกป้องมาเพื่อดูแล กันและกันนะคะ มาดูกันต่อค่ะเพื่อนๆ มาดูกันต่อด้วยไพ่ เทพคติกันต่อ พระศิวะยังย้ำเตือนเลยว่าให้เพื่อนๆอย่าลืมนะนะคะโยคะภาวนาการภาวนาการดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนะคะพระศิวะคือเป็นเทพแห่งการทำลายทำลายความชั่วนะคะเพื่อนๆคุณจะพบกับความสงบสุขทันใดก็ต่อเมื่อคุณเองบำเพ็ญเพียรสร้างบารมี นั่งสมาธิภาวนาของคุณเนี่ยนะคะนี่คือการนั่งสมาธิภาวนาพระเกศจะหนุนคุณขึ้นนะคะดึงกำลังใจกลับมาแล้วเริ่มต้นกับการสู้นะคะเพื่อนๆ โอ้พระเกศมาเลยเห็นไหมเนี่ยย้ำ confirm เลยนะคะคุณจะรู้ลึกถึงขั้นระดับจิตวิญญาณสัมผัสความยังรู้และดวงแข็งการมี sense ล้ำนะล้ำและนำสมัยคนอื่นเขาในช่วงเวลานี้ลุกขึ้นสู้ให้ไวนะและปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะคะเพื่อนๆใครที่มาดูคลิปนี้แล้วสวดมนต์ไหว้พระทิพย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะทิพย์เองก็ เวลากลางวันทิพย์ก็ทำงานนะคะแต่งานก็ไม่ได้ขายของหรอกนะคะเงียบมากนะคะแต่ก็ต้องทำนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนทิพย์ก็ต้องมาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆเวลาสวดมนต์ทิพย์เวลาการปฏิบัติธรรมของทิพย์ก็น้อยลงแต่ว่าก็ถือว่ามาเปิดไพ่เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวตัวตนทิพย์เองเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้เหตุการณ์อนาคตก่อนว่าจะเป็นไปแบบไหนอย่างไรและตั้งรับอย่างไรนะคะชะตาชีวิตจะดีไปแบบไหนเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆทิพย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะคะ พระแม่คงคามาแล้วความบริสุทธิ์ผุดผ่องของคุณนะคะการได้รับความเป็นธรรมในทุกรอบด้านความบริสุทธิ์ผุดผ่องมาแล้วความหวังนะคะมารอเลี้ยงทั้งกายและใจของคุณที่ชื่นมื่นเบิกบานอิ่มเอมนะคะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณคุณจะเซนส์แรงมากพระเกศย้ำเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็การบวชการบวชการบวช hermit นี่ก็อีกเนี่ยนะคะการ ตัวอัตตะนี่ก็อีกบอกเลยว่าคุณเนี่ยเซนส์แรงและยิ่งปฏิบัติใครปฏิบัติแต่เดิมอยู่แล้วเนี่ยดวงจะยิ่งดีขึ้นเยอะกว่าเดิมมากนะคะ กันนะการฝึกฝนหลงลืมเคราะห์ร้ายอย่าลืมฝึกฝนตัวเองด้วยการบำเพ็ญเพียรบารมีหรือว่าฝึกฝนเรื่องของหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ แล้วการฝึกฝนนี่แหละจะเป็นความภาคเพียรทำให้สิ่งของเก่าของคุณโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแล้วได้ใช้ได้ใช้พลังงานของเก่าที่เขาขึ้นมาดันคุณเนี่ยนะคะต่อยอดของใหม่แล้วก็ต่อยอดไปถึงอีก นะคะภาระขึ้นมาพวกพ้องไว้วางใจรู้ใจนะคะพลังงานนี้คุณจะผ่านพ้นคุณจะมีพวกพ้องคุณจะมีเพื่อนคุณจะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณจุดผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคไปได้ดีๆนั่นเองอาจจะเป็นคุณเองที่ชอบไปช่วยเหลือคนด้วยก็ได้เพราะว่าไพ่พระลักษณ์น่ะเป็นน้องของพระรามซึ่งชอบช่วยชอบช่วยคนนู้นคนนี้อะไรแบบนี้นั่นแหละนะคะ พอถึงเวลาของตัวเองโอ้ยกว่าจะกว่าจะสมหวังเรื่องของความรักกว่าจะอะไรต่ออะไรเสร็จก็เนี่ยแหละช้ากว่าเขาอะนะคะ พระทักษะนะคะ เย่อหยิ่งถูกดูหมิ่นถูกนินทา ธรรมดาเป็นเรื่องของมนุษย์โลก ใครไม่ถูกใครไม่ถูกนินทาก็บ้าไปแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่โลกมนุษย์ใบนี้แล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นโลกธาตุไหนๆนั้นนั่นแหละนะคะ คือเกิดได้เกิดมาแล้วได้ได้เรียกว่าการเกิดนี่คือมีความทุกข์ทุกสิ่งที่จะมาเป็นของแถมก็คือมีมีสรรเสริญก็ย่อมมีนินทาเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาคนที่เขานินทา คนที่เขาเอาของคนเรื่องของคนอื่นมานินทาให้กับคุณฟัง แล้วเขาก็เอาเรื่องของคุณเองนี่แหละไปนินทาให้คนอื่นฟังอีก ดังนั้นแล้วนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าคนที่เอาเรื่องของคนอื่นไปพูดนั่นน่ะเขาก็เอาเจ้าเรื่องของคุณนี่แหละไปพูดให้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน การนินทาคนอื่นน่ะ ถ้าใครที่ชอบติฉินนินทาน่ะ คุณต้องรู้ไว้เลยว่าคุณเองอยู่ในสถานะที่อันตรายแล้ว เพียงแต่ว่าคนที่เขา จะมาเล่าให้ฟังคุณฟังหรือเปล่าว่าคนที่ คุณบอกให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอก ทำนองที่ว่าสมมติว่ามีเพื่อนแล้วบอกให้เกียรติกันอ่ามีเพื่อนแล้วให้เพื่อนเกียรติกันอะไรทำนองเนี้ยนะคะ กล่าวหากันว่าร้ายกันอะไรเงี้ย แต่คนที่เอามาพูดนั่นแหละ คนนี้แหละก็เอาของคนอื่นไปพูดไปหมดเลย อะไรแบบนั้นนะคะ การที่ไม่มีนินทาไม่มีจริงนะคะ เรียกได้ว่ามีขาวย่อมมีดำ มีสุขย่อมมีทุกข์นะคะ มีคนดีก็ย่อมมีคนไม่ดี บางบางเวลาและพยามารบางทีบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นเช่นนั้น พยามารก็มาครอบงำทำให้จิตใจแบบเจอสภาวะแห่งวิบากกรรมเก่าหนุนทำหนุนทันปุ๊บก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับวิบากกรรมที่จะต้องเกิดในสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะ ที่คุณเจอการถูกติฉินนินทาว่าร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรสารพัดเนี่ยนะคะ ก็จะบังเกิดขึ้นแต่เราจะเพียรสร้างบารมีแล้วหนีให้พ้น หนีให้ล้ำออกไปอะนะคะเพื่อนๆหนีพญามารนะคะ มันลุดล้างไม่ได้ มันมันล้างกันไม่ได้หรอกนะคะเพื่อนๆบาปบุญ บาปส่วนบาปบุญส่วนบุญ สิ่งใดที่เรากระทำเอาไว้ เหตุใดที่เราก่อ เราก็ต้องยอมรับผลของวิบากนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิบากผลของบุญดี กรรมดีหรือบุญ หรือว่ากรรมไม่ดีก็แล้วแต่ ไพ่ใบนี้หมอชีวกมลพัฒน์นะคะ คุณอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ บางคนอาจมีเกณฑ์การได้บุตรแล้วนะคะ พร้อมแล้ว คุณจะพร้อมไม่พร้อมก็ช่าง แต่คุณจะต้องเรียนรู้กับการที่จะป้องกันถ้าใครไม่พร้อมนะคะ ไพ่ใบนี้บอกบอกว่าหมอชีวกมลพัฒน์เนี่ยเป็นพลังงานที่ เป็นผู้ที่ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือชอบชอบเป็นผู้อบอุ้มพระพุทธศาสนาและชอบช่วยเหลือผู้คนเนี่ยนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นหมอก็ได้ หรือว่าอาจจะหมายถึงช่วงเวลานี้คุณคุณเองอาจจะเป็นผู้ดำนุทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอบอุ้มและชอบช่วยเหลือผู้คนก็ได้นะคะ พลังงาน ของหมอชีวกมลพัฒน์ โอ้จุดธูปจุดเทียนสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ประเกศย้ำแรงเลยนะคะ บอกเลยว่าอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะ แล้วพลังงานของคุณจะยิ่งเกินร้อย พลังงานที่ใครก็จะตามคุณไม่ทันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ พลังงานแห่งความร้อนแรง ใครที่พลังงาน drop ไม่ได้สวดมนต์เลย มาสวดมนต์เลยนี่นะคะ แสงแห่งปัญญาของคุณจะเกิดขึ้นได้ด้วยการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละนะคะ ใครไม่มีธูปเทียนจุดไม่ต้องจุดนะคะ สวดมนต์ได้เลยนะคะ ขอแค่ดำรงจิตให้ของเราให้ว่างสงบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีความสุขกับการดำรง ดำรงธรรมอยู่ตอนณเวลานั้น และเราก็จะเกิดปัญญา เรียกได้ว่าถ้าเราเรียนรู้กับการที่จะสวดมนต์ไหว้พระปัญญาแล้ว คือเหมือนเรานิ่งมากขึ้น สงบมากขึ้นนะเพื่อนๆจิตแล้ว จิตใจเราได้จะได้สงบนะคะ พระอังคารพร้อมรบพร้อมสู้นะคะ พระอังคารมีพลักษ์นะคะ พร้อมรบพร้อมสู้นะคะ แต่อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เพราะว่าปากอันนี้ก็ร้อน นี่ก็ร้อนนะคะ จะยิ่งร้อนไปใหญ่นะคะ ใครจะดูหมิ่นดูแคลน ใครจะติฉินนินทา คุณก็ปล่อยเขาไปเถิดนะคะ เขามีแรง เขามีแรงที่จะเอาเวลาอันมีค่าของเขามาใส่ใจ เขาเป็น เอฟ ซี ตัวจริงของคุณนั่นแหละ แต่คุณเองอ่ะไม่ได้กลับไปใส่ใจเขาเลยอะไรแม้แต่นิด แล้วคุณก็เพียรที่จะพัฒนาตัวตนของคุณเองจนกระทั่งล้ำและนำสมัยคนอื่น พญาครุฑเนี่ยมีลูกน้อง มีบริวาร มีคนเคารพศรัทธาของ มีคนเคารพศรัทธาในตัวตนของคุณเองมากมาย คุณจะอยู่ล้ำนำคนอื่นเลย ใจถึงพึ่งได้นะคะ สำหรับไพ่พญาครุฑนะคะ มีบริวารเยอะแยะมากมาย เป็นผู้ที่มีอำนาจนะ ใครๆ ทรัพย์สมบัติเก่าเก็บของคุณมาแล้ว เหมือนกับเมื่อกี้นี่แหละ ที่เจ็ดเหรียญน่ะนะคะเพื่อนๆ อะไรที่เป็นของเก่าเก็บของคุณบ้านที่ดินมรดกเอ่ย ทองคำเอ่ย อะไรก็ตามที่คุณมีแต่เดิมอยู่แล้ว หรือว่าที่ทางเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อก่อนโอ้ยมีที่คนประกาศให้เช่าก็ไม่มีใครเช่า ตอนนี้คนก็อยากมาเช่า ตอนนี้คนก็อยากมาซื้ออะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยพลังงานทรัพย์สมบัติเก่าเก็บให้คุณนะคะ บางคนอาจจะมีที่เอาเปิดร้านกาแฟดีกว่า ขอแม่หมอแก้วนึงนะ <laughs> จะลงแดงแล้วเรื่องกาแฟนะคะ แม่หมอ save money นะ เอาเงินไว้จ่ายกับค่าเช่าร้านนะคะ ตอนนี้ก็ save สุดๆนะคะเพื่อน <laughs> เลยไม่ได้ซื้อกาแฟมากินเลยนะ จะง่วงเหงาหานอน <laughs> รู้สึกเห็นกาแฟไม่ได้แล้วนะ รู้สึกแบบคิดถึงกาแฟอย่างแรงนะคะ <laughs> มาต่อกันนะคะเพื่อนๆ ใครทำร้านกาแฟขอแม่หมอแก้วนึง ระมัดระวังไปเจอคนตีตีสองหน้า ระมัดระวัง ระมัดระวังไปเจอคนที่ไม่จริงใจ เสือสมิงคือ เป็นบุคคลที่เป็นเสือแปลงร่างกลายเป็นคนมากินล้อกินน่ะ คุณระมัดระวังไปเจอพวก เอ่อ อะไรที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์ อะไรทั้งหลายทั้งหลายที่เขาจะมาหลอกลวงคุณน่ะ สิ่งใดที่เขาจะมาหลอกลวงคุณได้ ถ้าคุณไม่มีปัญญาคุณก็ ต้องล่อ ก็ถูกถูกเขาล่อลวงไปในจุดเนี้ยนะ คือว่าอะไรล่ะ ปัญญาของคุณอย่างที่ที่บอกไปนี่คือแสง เสือสมิงก็กลัวแสง แสงนี่คือแสงแห่งปัญญาในการของผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีคาถาอาคมเอ่ย เพื่อปกป้องตัวเองจริงๆแล้วน่ะ คืออะไร ความหมายก็คือแสงแห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อเวลาที่คุณดำรงตนอยู่ในศีลธรรมคุณจะมีสติมากขึ้น สิ่งใดที่เขาจะมาหลอกลวงคุณก็จะรู้เท่าทันทุกเรื่อง บางคนจะบอกคุณถูกหวย คุณอะไรกดลิงก์นี่ คุณมีโชค คุณกดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรากฏว่าเอาไอ้สิ่งที่จะมาเรื่องของกิเลสและตัณหามาหลอกล่อ มาชักจูงทำให้คุณออกนอกกรอบไปอยากเกิดความโลภ กิเลสและตัณหาพยามาในจุดเนี้ยนะคะ ทำให้คุณแบบอยากได้อยากมั่งอยากมีอะไรแบบเนี้ยอยากจนเกิน เกินภาวะสิ่งที่เราจะเป็นไปได้ที่เราจะได้อะไรแบบเนี้ย บางคนไม่ชั่งใจว่าโอ้คุณโชคดีได้รับเงินห้าหมื่นอ่ะสมมตินะอะไรเงี้ยคุณก็กดไปปุ๊บออยนะคะ ก็เรียบร้อย หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับ แชร์ล้มหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวเนื่องกับคนที่จะมาหลอกลวงทุกอย่าง หรืออาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะ ที่ที่จะมาแบบเกี่ยวกับ call center เรื่องของความรักไม่ได้เห็นหน้ากันจริงๆแต่มาหลอกลวง อะไรแบบนั้นคุณจะต้องดูให้ดีก่อนนะ เพราะว่ากว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ดี คุณจะต้องผ่านหลายเรื่องหลายราวเหมือนกันนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามีสมาธิเราจะมีสติในการครองตนค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระมีสมาธิใครที่แบบอย่างทิพย์บางทีบางทีทิพย์ก็เหนื่อยมากทิพย์ก็สวดมนต์ไม่ได้เยอะนะคะ ถ้าวันไหนแบบ จิตทรงอารมณ์แล้วก็อะ คืออุเบกขาเรื่องของงานไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยทิพย์ก็ทิพย์ก็จะสวดมนต์ได้เยอะหน่อย แล้วก็ตอนนอนทิพย์ก็จะนอนภาวนาตื่นขึ้นมาทิพย์ก็ภาวนาอะไรแบบนั้นเอานะคะ ถ้ามันถ้าแบบว่าไม่มีเวลาจริงๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีเวลาวันไหนทิพย์ก็ไปเพ่งไฟนี่แหละนะคะ จุดเทียนแล้วก็นั่งเพ่งไฟเพื่อทำสมาธิ ทิพย์รู้สึกว่า ไฟอ่ะเขามีชีวิตชีวาทำให้เราแบบ เหมือนเขาคุยกับเราเหมือนเราได้คุยกับไฟแล้วรู้เรื่องกันในในจิตสัมผัสอ่ะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบนะ อันนี้ทิพย์ก็ลองแนะนำว่าทำอย่างไรถึงจะมีสมาธิอ่ะนะคะเพื่อนๆทำอย่างไรถึงเราจิตเราจะสงบ เราจะได้มีปัญญาในการแบบ ครองตนเวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะได้แม้ว่าจะเกิดขึ้น ก็ช่าง หรือจะยังไม่เกิดขึ้นก็ช่างเราจะได้ตั้งรับได้นะคะ เราจะได้แบบโอ้ว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเราก็ตั้งได้ตั้งสติได้ บางคนตั้งสติไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจองจำตนเอ่ยอยู่กับสภาวะแบบ มันไม่มีหรอกไม่มีใครที่จะไม่เคยมีความทุกข์เลยหรอกแต่เราเรียนรู้กับการที่อยู่กับทุกข์ให้เป็นน่ะเพื่อนๆเมื่อเราเรียนรู้กับการอยู่กับทุกข์ให้เป็นแม้ว่าจะเกิดขึ้นมาแล้วแต่เราปล่อยผ่านได้ปล่อยวางได้แล้วเราจะเจอกับเรื่องราวใหม่ดีๆที่เราจะพร้อมอ้าแขนรับกับเรื่องใหม่ดีๆอ่ะนั่นแหละพระเกศจะหนุนนำก็ต่อเมื่อคุณเองจะต้องลุกขึ้นสู้หนุนนำคุณทุกเรื่องเลยจริงๆแล้วเด่นเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะคะเพื่อนๆแล้วก็โชคลาภนะคะโชคลาภของเก่าของคุณผุดโผล่เหมือนกับเจ็ดเหรียญขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละนะคะโอเคอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ทิปก็สรุปแล้ว หนุนแทบทุกเรื่องบอกเลยนะคะแต่หนุนดีเด่นเรื่องเรื่องของโชคลาภลอยนะคะโชคลาภลอยแล้วการเงินนี่แหละนะคะ ความรักร่วมด้วยโอเคไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆชาวราศีมังกรสมหวังดังปรารถนานะคะทุกประการที่เป็นไปที่ชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะวันนี้ก็ไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบายค่ะ